สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม คศ 2023 นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายจัดมวยดีราคาถูกให้แฟนบัตรมวยได้ชมกันอีกแล้วครับท่านณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาเที่ยง 15 เป็นต้นไปนะครับช่อง 3 ยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ มาดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีหรือสอสุนันทาหรือ 13 เหรียญรีสอร์ทนักชกจากจังหวัดเพชรบุรีซ้อมที่ค่ายมวยใต้เพชรบุรีอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับวันนี้เจอกับทางด้านวันพิชิตสมคิดการดียิ่งหรือเพชรเอกทอพาน 47 หรือเทคนิคปัตตานีหรือเอกเมืองตานีนะครับนักชกจากจังหวัดยะลาซ้อมที่ค่ายมวยที่จังหวัดยะลานะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 100 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีชั่งน้ำหนักได้ 100.2 ลดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้านวันพิชิตสมคิดการดียิ่งชั่งน้ำหนักได้ 100 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านวันพิชิตสมคิดการดียิ่งนะครับก็เป็นมวยฟอร์มสดฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงเก่าเก๋าเกมอาวุธหนักแรงอาวุธหลากหลายชั้นเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านวันพิชิตสมคิดการดียิ่งนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านวันพิชิตสมคิดการดียิ่งนะครับต้องบอกว่า3ฟอร์ม4ฟอร์มหลัง5ฟอร์มหลังนี่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับสดจากขั้วสดจากเต้านะครับวันนี้จัดไป2ฟอร์มก็พอนะครับไปชนะคะแนนขุนเดชสวังเสือเมื่อวันที่30 มกราคม 266 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนปินสยาม5พยัคฆ์มวยไทยเมื่อวันที่ 11 กันยายน 266 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านวันพิชิตสมคิดการดียิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเข่าในเหนียวแน่นเหลี่ยมเชิงดีเชิงชกสูงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีนะครับก็ไปแพ้คะแนนจากกิจยุทธสุราชเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 266 ที่ทูปะเตมีนะครับวันนั้นเป็นมวยแทนแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกเพชรพายุ สิทธิ์เจทูลเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 266 ที่ถูปะเตมีนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีนะครับสำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีนะครับอาวุธหลากหลายกว่าชั้นเชิงดีกว่าครับคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรี จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาถึงคู่ที่2ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์เรสเตอร์ลองหรือชอชนะชัยหรือบางกอกมวยไทยนักชกจากจังหวัดพัทลุงซ้อมที่ค่ายมวยชอชนะชัยที่จังหวัดพัทลุงนะครับวันนี้เจอคู่ปรับเก่าลูฟี่ตองพัทลุงหรือแจ็คกี้ยิมหรือชัยชนะสิทธิ์หัวบึงหรือสอมงคลการช่างนะครับนักชกจากอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับซ้อมที่ค่ายมวยแจ็คกี้ยิมที่จังหวัดสกลนครวันนี้ชกกันในพิกัด116 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์เรสเตอร์ลองชั่งน้ำหนักได้116 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงนะครับชั่งน้ำหนักได้ 116.2 ลดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงนะครับก็เป็นมวยเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับบูดุดันครับหัวใจใหญ่กว่าตับครับต่อยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยในลูฟี่นี้จะเก่งที่ช่อง3นะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงส่วนฟอร์มหลังของด้านลูฟี่ตองพัทลุงนะครับก็ไปชนะคะแนนเนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมเมื่อที่ 7 สิงหาคม 266 ที่ทูปะเตมีไฟล่าสุดไปแพ้คะแนนชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์เรสเตอร์ลองเมื่อวันที่ 13 กันยายน 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินวันนี้เจอกันใหม่จะล้างตาได้สำเร็จหรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับลูฟี่ตองพัทลุงวันนี้มีดีมาอวดเดี๋ยวไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มการชกของทางด้านชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์เรสเตอร์ลองกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านชาติพยัคฆ์นะครับก็เป็นมวยฝีมือครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บมีหมัดศอกแรงบูดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเคยเอาชนะมาไฟล่าสุดวันนี้เจอกันใหม่ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์เรสเตอร์ลองนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านชาติพยัคฆ์นะครับก็แพ้คะแนนขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 266 ที่อ้อมน้อยไฟล่าสุดชนะคะแนนลูฟี่ตองพัทลุงเมื่อวันที่ 13 กันยายน 216 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน ชาติพยัคฆ์รานาโฮมสเตย์เรสเตอร์ลองนะครับสำหรับมวยคู่ที่2ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงนะครับต่อยช่อง3นี่ถือว่าเป็นช่องที่เก่งของเขานะครับเป็นพระเอกช่อง3ก็ว่าได้ถ้ามาต่อยในโอกาสแพ้น้อยมากเพราะว่าออกอาวุธได้ดีและก็เป็นมวยเวทีมวยที่แคบครับถูกใจลูฟี่ตองพัทลุงนะครับคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้กันต่อครับ มาถึงคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านบัวเขียวปอเปาอินหรือ NNP Boxing Gym หรือควรละเลิงไหวหรือลูกคลองบางแก้วนะครับนักชกจากเมืองยะโสธรนะครับซ้อมที่ค่ายมวยโยธลักษ์มวยไทยนะครับอยู่กับเทรนเนอร์นุยนะครับวันนี้เจอทางด้านแสงอาทิตย์หัวสะยิมหรือแดงเขาทรายหรือสพลชัยภูมิหรือมกชชัยภูมินะครับเป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมิซ้อมที่ค่ายมวยหัวสะยิมอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิวันนี้ชกกันในพิกัด141กับ143ปอนด์ทางด้านบัวเขียวปอเปาอินต่อให้2ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านบัวเขียวปอเปาอินนะครับชั่งน้ำหนักได้ 142.2 ลดไป 1.2 นะครับส่วนทางด้านแสงอาทิตย์หัวสะยิมชั่งน้ำหนักได้ 142.8 ขาดไป 0.2 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านแสงอาทิตย์หัวสะยิมนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบูดุดันมีศอกแรงมีหมัดแรงเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแสงอาทิตย์หัวสะยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านแสงอาทิตย์หัวสะยิมนะครับก็ไปแพ้น็อกกันทางด้านไข่หวานเล็กต่อหลัก2เมื่อที่5สิงหาคม266ในยกที่3ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเดิมพัน 20,000 ครับวันนั้นแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับคู่ชกโดนไล่ลงในยกที่2นะครับชกกับทางด้านเมืองซับเมื่อที่10 กันยายน216ที่จังหวัด นนทบุรีจิตเมืองนนท์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านแสงอาทิตย์หัวสะยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน มวยเข่าในเหนียวแน่นบัวเขียวปอเปาอินกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านบัวเขียวปอเปาอินนะครับก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเตะขาต่อยหมัดแรงบูดุดันศอกแรงแล้วก็ไปปลายยืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงหายใจเป็นประจำครับเคลื่อนไหวบ่อยครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านบัวเขียวปอเปาอินนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านบัวเขียวปอเปาอินนะครับก็แพ้คะแนนเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 216 ที่ RWS ราชดำเนินไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนลำน้ำมูลเล็กทีเด็ด 99 เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 266 ที่ RWS ราชดำเนินครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านบัวเขียวปอเป่าอินนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านบัวเขียวปอเป่าอินนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงเข่าในเหนียวแน่นวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านบัวเขียวปอเป่าอินให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่ถ่ายทอดสดคู่สุดท้ายทางช่อง 3 ในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดปัตภีสิงห์จตุรัสหรือมอธันวาสินนะครับนักชกจากจังหวัดยะลาซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์จตุรัสนะครับวันนี้เจอกับทางด้านชัยชูโชคสอแสนรักหรือเคนสอแสนรักหรือจอมทองการโยธาหรือพนุรัตน์เล็กนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยสอแสนรักวันนี้ชกกันในพิกัด105 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านยอดปัตภีสิงห์จตุรัสนะครับชั่งน้ำหนักได้106 ปอนด์ลดไป1 ปอนด์นะครับส่วนทางด้านชัยชูโชคสอแสนรักนะครับชั่งน้ำหนักได้ 104.5 ขาดไป 0.5 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านชัยชูโชคสอแสนรักนะครับก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นบู๊ดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงตั้งใจมาแก้มือนะครับวันนี้จะมาสางแค้นครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านชัยชูโชคสอแสนรักนะครับส่วนฟอร์มหลังของนั่นชัยชูโชคสอแสนรักนะครับก็แพ้คะแนนเทวฤทธิ์ TKP ยิมเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนยอดปัตภีมอธันวาสินเมื่อวันที่ 9 กันยายน 266 ที่อ้อมน้อยครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน ชัยชูโชคสอแสนรักนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านยอดปัตภีสิงห์จตุรัสกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านยอดปัตภีนะครับก็เป็นมวยขวาเตะขาเจาะยางเฟี้ยงกระจกต่อยหมัดแรงวงในไล่แขนแทงเข่าดีเคยชนะมาแต่ถ้าว่าวันนี้เจอกันใหม่ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับสำหรับฟอร์มหลังของนั่นยอดปัตภีสิงห์จตุรัสนะครับก็ไปชนะคะแนนป้อมปราบปอนิพลพันธ์เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 266 ที่จังหวัดตรังไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนชัยชูโชคสอแสนลักษณ์เมื่อที่ 9 กันยายน 216 ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่นยอดปัตภีสิงห์จตุรัสนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 นะครับซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการในวันนี้นะครับผมมองว่าวันนี้ชัยชูโชคสอแสนลักษณ์นะครับใจเย็นๆอย่าใจร้อนนิ่งๆอย่ากระเพื่อมขวางหน้าดันแทงเขายัดไส้เข้าไปน่าจะแก้มือสางแค้นได้สำเร็จนะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านชัยชูโชค สอแสนรัก จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวย สวัสดีครับ